สวัสดีค่ะทุกคนนะคะก็นะคะคลิปนี้ มาดูซองแข็งนะคะของ Nitecore NTH 10 แล้วก็ จะมี NTH 25 นะคะ ตัวนี้จะไม่มีรางแบตนะคะแล้วก็เป็น NTH 30B นะคะ ซึ่งจะมีช่องใส่แบตเตอรี่เข้ามาด้วยนะคะ สินค้าที่จะมีนะคะบางทีก็จะหาเวลามาลงตรงเพจ Official นะคะ ว่าตัวไหนมันตอนนี้มันมีอยู่นะคะ แล้วมี Tactical Ring ด้วยนะคะ NTR 10 นะคะ ตัวนี้ซึ่งตัวนี้มันก็จะเหมาะกับพวกไฟฉายที่มันจะมี เป็นรุ่นของ Nitecore โดยเฉพาะนะคะ แต่ว่าเราก็อาจจะประยุกต์ไปกับพวกไฟฉายที่มันมีร่องอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องดูขนาดด้วยนะ ก็ลองเทียบดูนะคะ ทีนี้มาดูซองทีละอย่างแล้วกันค่ะ NTH 10 นะคะเขาก็จะเป็นซองนี้ลักษณะนี้ ตัวนี้เป็นซองเข็มขัดเนาะ แล้วก็จะมี ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคลิปล็อกปรับระดับอะไรเงี้ย แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นที่จริงเป็นซองเฉพาะทางนะ ตัวนี้น่าจะมากับNew P12 P12 อะไรประมาณนี้นะคะ ขนาดนะคะอยู่ที่ประมาณนี้ ชึบ เดี๋ยววัดดูก่อนแล้วกัน ถ้าเราวัดอย่างนี้นะคะ มันจะอยู่ที่ประมาณ เฮ้ย มองไม่เห็นใช่ไหม ประมาณ 2.6 นิ้ว แต่ว่ามันจะยืด อ๋อ มันจะมากางออกมาได้นิดหน่อยก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวลองให้ดูแล้วกันนะคะ ไฟฉายประมาณนี้ ตัวไหนใส่ได้บ้างนะคะ ก็แน่ๆ ที่แน่ๆเลยนะคะ S2 Plus นะคะ เราใส่เข้าไป มันก็จะมีการหลวมๆมา แต่แน่นอนเราจะเหน็บแนวนี้เนาะ แนวนี้ก็ นะคะ มันก็ มาอย่างนี้นะคะ ได้นะคะ มันก็ไม่หลุดนะ เราก็หยิบออกมาง่ายด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ S2 Plus ผ่านไปนะคะ เรามาดู FW21 นะคะ ซึ่งถ้าหัวที่มันโตหน่อยเนี่ย มันจะมาติดตรงนี้ละ เนี่ยค่ะ ข้างในมันก็จะมีเป็นเว้าลงมา แล้วก็ที่จะมากินตรงไฟฉายนะคะ ตัวนี้หัวมันจะโตนิดหนึ่งนะคะ หัวตัวนี้เส้นรอบวงอยู่ที่ ประมาณ 9-10 เซนนะคะ ตัวนี้ไม่ได้นะคะ ตัวนี้ติดนะคะ ดูขนาดนะคะ มันอ้วนขึ้นมานั่นเองนะคะ แล้วก็ ตัวอื่นนะคะ ก็จะมีตัวนี้เป็น Manker MC12 นะคะ Manker MC12 จะได้ไหม มันได้แนวนี้นะคะ ก็รวมเหมือนกันนะคะ แต่ว่า นะคะ ปกติเราจะเหน็บแนวตั้งเนาะซึ่ง MC12 เนี่ยมันก็จะพอได้นะคะเอาเป็นว่าพอได้ไม่พอดีนะคะ ไซส์ C8G นะคะ C8G กับพวกC8 เนี่ยมันจะเป็นประมาณเดียวกัน แต่ว่าที่จะต่างกันก็คืออาจจะมีการออกแบบตรง ลักษณะของด้านหัวไฟฉายนะคะไม่เหมือนกันไม่ได้นะคะตรงนี้จะติดนิดนึงนะคะก็อย่าไปใส่เลยนะคะ ที่เหลืออื่นๆนะคะ ก็โฟลมัพ 186 2L ก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะกับพวกไฟฉาย ที่มีลักษณะ เล็กแล้วกันนะหัวเดียว ต้องไปอ่าน พอดีไม่ได้ปริ้นสเปคออกมานะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเส้นรอบวงเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยว ลองไปอ่านดูนะคะ มาดูตัวที่2นะคะ NT H20 นะคะ นี่นะคะ อันนี้ล็อกนะคะ อันนี้ก็คือเราปลดล็อก มันก็จะง้างออกได้นิดหน่อยนะคะ NTH 25นะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็น ใส่เข็มขัดนะคะ ปลดยังไงอ่ะ ก็มันก็จะมีพวกเนี้ยเป็นซองแข็งนะคะที่ ใช้งาน ไม่ยากหรอกค่ะ เราปลด นะคะแล้วก็หนีบเข้าไปนะคะ มันก็ แน่นหนานะคะ แล้วก็นะคะ มาดูไฟฉายที่ใส่ได้นะคะ ก็อย่างเช่น เดี๋ยวมาลองดูทีละตัวตัวนี้นะคะ มันจะตรงนี้ใช่ไหมมันจะติดตรงที่ส่วนสูงใช่ไหม อันนี้ในคอมันเครื่อง MC12 นะคะ ใช้ได้นะคะ มันเครื่อง MC12 อันนี้เราคงไม่ต้องไปใส่มันสั้น ความร้อย2ได้นะคะ หลวมไม่ได้เท่าที่หลวมนะคะ ไซส์จะทรงประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเป็นหัวที่มีขนาดเล็กมันจะคว่ำลงได้ แต่ถ้าเป็นหัวใหญ่นะ ก็ต้องใส่อย่างนี้ พอได้นะคะ พอได้ นี่ไซส์ C8 GT mini นะคะ GT mini เขาจะทำ ร่องมาอย่างนี้ แล้วตัวมันจะสั้นใช่ไหม ตัวจะสั้นเนี่ย ตัวนี้ก็อาจจะ ใส่ไม่ได้นะคะ ไม่ได้นะ ซึ่งถ้าเราใส่เนี่ยมันก็จะลอยอย่างนี้นะคะ มันจะลอยอย่างนี้ ส่วนโฟลมัพ 18650L นะคะ เป็นน้องที่มี รูปร่างที่เล็กกว่าเขา ก็แน่นอน ได้ไหม ได้อะได้ ตรงนี้นะคะ มันจะดูที่ความสูงแล้วก็หัวตัวนี้มันเล็กนะคะ NTH 25 เหมาะกับ Folomov 18650L เลยทีเดียว แล้วก็จะมีของ Nitecore ที่เป็นรุ่นเฉพาะทางเลยนะคะ กดออกก่อน ด้านนี้ไม่ได้แน่นอนค่ะ ตัวนี้น้องเล็กลอยนะคะ ความสูงของตัวนี้ อยู่ที่ ประมาณ นี้นะคะ 8 เซน ว้าวกล้องล้ม ประมาณนี้ค่ะ 8 เซน 7-8 เซนนะคะ ซึ่งในตัวนี้มันจะเล็ก ถ้าเราวัดจากตรงหัวลงมาอย่างนี้นะ มันจะลอยนะคะ ตูดมันลอย แล้วก็มาดู C8G นะคะสำหรับ NTH 25 เหมือนกันนะคะ ลอยขึ้นมานิดนึง แต่ใส่ได้นะคะลอยขึ้นมานิดนึงไม่ได้มีผลอะไรมากนะคะ ก็ มันคือตรงนี้มันง้างออกได้นิดหน่อยเนาะ หัวลงไม่ได้นะคะ ก็ตัวอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ มาลองดู เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็น NTH 30B นะคะ NTH 30B เทียบกับ NTH 25 30B เนี่ยมันจะตรงนี้มันจะสั้นกว่าเนาะ นะคะ ขนาดหัว NTH 25 ดูจะใหญ่กว่านะคะตัวนี้รหัสรุ่นเดี๋ยวจะงง 30B นะคะจะเป็นตัวเล็ก ลองดูตัวแรกนะคะ Folomov 18650L ตัวนี้ชอบมากเพราะว่า ชอบยี่ห้อนี้ แต่ว่าแสงอาจจะไม่หวือหวานะเขาทำออกมาให้ใช้งานได้ดีนะคะ แล้วก็ มีขนาดที่เล็กหน่อยนะ คนที่ต้องการไปยิงแสงว้าวๆ ก็ไม่ต้อง อาจจะต้องลังเลนิดนึงนะคะสำหรับเจ้า Folomov แต่มันใช้งานดีมากๆนะคะ แล้วก็ปรับ step mode ไป Tactical หรือว่าจะใช้ step mode ไล่ลงนี้ได้นะคะ สีตัวนี้ก็ค่อนข้างจะสวยนะคะ เป็นสีเทานะ ตัวนี้ก็จะเป็นร่องใส่แบตเตอรี่ชนิด 18650 Folomov ใส่ได้พอดีนะคะ ลองดู C8G C8G แน่นอนหัวมันลงไม่ได้ใช่ไหม พอได้นะคะC8 ก็เหมือนกันนะ ตัวนี้ C พวก C ตัวนี้ท่อของ Maningo เนี่ย มันจะบางกว่า C8G มาดูนะคะ น้อง GT Mini นะคะ อันนี้ Lumintop นะคะ พอดีเหมือนกันแหละ ก็ตูดก็เกือบชนนะคะ ก็ใส่ได้นะคะ มาดูแมนเคอร์ M42 นะคะ ก็เท่อีกแบบนึงนะ ตูดจมออกมาเนี่ย มันก็ยาวนิดนึงก็หลวมๆนะ แต่มันไม่หล่นเพราะว่ามันติดหัว ตัวอื่นไม่ได้แล้วนะคะ เพราะมัน เป็นอย่างนี้แล้วนะคะ ไม่ได้แล้วนะคะ